สวัสดีครับครูหนอนฮะวันนี้จะมา พูดถึงประโยคแปลยากในภาษาอังกฤษ ก็จะถ่ายคลิปหนึ่งเนี่ย2 ถึง 3ประโยค เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไป อันนี้ประโยคแรกเลยนะฮะ เอามาจากนักข่าวที่เขาเขียนถึงตอนที่เหตุการณ์หมูป่าติดถ้ำเมื่อปี 2561 คนนี้เป็นคนที่เขียนภาษาอเมริกันได้ดี แต่ว่ามันมีศัพท์บางตัวที่มันแปลกๆ What that means is when people are in scary situations, they want leaders they can relate to. คือไอ้ตรงเนี้ยประโยคเนี้ยมันมีคำแปลกๆ ก็ไอ้ตรง scary situation เนี่ย ซึ่งไม่เคยเห็นใครเขียนแต่ว่ารูปประโยคเขาสวยนะ แล้วก็ไอ้ศัพท์ตัวที่ยากเนี่ยคือ relate to ไอ้ตัวเนี้ยต้องอ่านให้เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของเขา ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยเหตุการณ์ตอนที่หมูป่าติดถ้ำนะไอ้ประโยคนี้ผมแปลโดยไม่ได้เปิดอีกอะคือ scary นี่มันก็คืออะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวนะอ่านความรู้สึกนึกคิดของเขาแล้วเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันออกมาได้ประมาณนี้ หมายถึงเมื่อคนเราตกอยู่ในอันตราย เราย่อมต้องการผู้นำที่เข้าใจเรา นะฮะไอ they they อะไรเนี่ยพอแปลมาเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยมันไม่ใช่พวกเขาพวกเขา แต่ว่าโครงสร้างของภาษาอังกฤษเนี่ยมันเขียนเป็น we ไม่ได้มันเขียนเป็น they แต่เวลาแปลเป็นไทยเนี่ยเพื่อนๆอย่าไปแกะศัพท์มาทีละคำ ทีนี้อีกประโยคนึงนะฮะในคลิปนี้เนี่ยเก่าเลย เอามาจากเรื่อง Pride and Prejudice Pride and Prejudice นี่เขียนเมื่อปี 1813 ก็ 200 กว่าปีแล้ว บริบทก็คือเป็นตอนที่นางเบนเน็ตพูดกับลูกๆ คือนางเนี่ยมีลูกสาวทั้งหมด 5 คนยังไม่ได้แต่งงานเลย ทีนี้พอเวลามีชายหนุ่มใหม่ๆ มาอยู่ในชุมชนเนี่ยนางกับสามีก็ต้องไปทำความรู้จัก ประโยคก็เขียนว่า At our time of life, it is not so pleasant, I can tell you, to be making new acquaintances every day, but for your sakes we would do anything. ไอประโยคนี้เนี่ยมันมีส่วนที่เป็นสำนวนเนี่ย I can tell you เนี่ยปกติเนี่ยมันแปลเบาๆเลย มันแปลว่าขอบอกขอบอก แต่ประโยคนี้มันไปแปลแบบนั้นไม่ได้นะฮะ มันต้องแปลให้แรงๆ แล้วเอาตรงเนี้ยมาขึ้นต้นประโยค คือนางจะพูดให้ลูกสาวทั้งห้าเนี่ย สำนึกในบุญคุณของนางกับสามี นะเอา I can tell you ขึ้นต้นประโยคแปลอย่างนี้ฮะ รู้ไว้ด้วยว่าไม่ใช่เรื่องสนุกเลย ที่คนอายุขนาดเราต้องไปทำความรู้จักคนมาใหม่ทุกวี่วัน แต่เพื่อลูกๆเราทำได้ทั้งนั้น